ที่พูดถึงน้ำกกเนี่ยเพราะว่าน้ำกกเนี่ย หรือน้ำจากน้ำกกมันกลายเป็นประเด็นถกเถียงกันในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา เพราะว่ามีคนบอกว่ามวลน้ำจากน้ำกกเนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้น้ำในเชียงรายท่วม เอาแล้วคนถามต่อว่าแล้วมันระบายไม่ทัน หรือ มีหน่วยงานที่ทำหน้าที่ด้านจัดการน้ำเนี่ยออกมาระบุว่า ปกติมันระบายทันแต่ช่วงนี้ระบายไม่ทันเพราะว่าแม่น้ำโขงเนี่ย มันเต็ม มันก็เลยไปไหนไม่ได้พอระดับน้ำเนี่ยคือปกติน้ำมันต้องไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำใช่ไหมถ้าเกิดระดับน้ำในแม่น้ำโขงมันเต็มมันหนุนขึ้นมาเนี่ยแม่น้ำจากแม่น้ำกกเนี่ยมันก็ไปไม่ได้นะคะ ซึ่งประเด็นดังกล่าวเนี่ยวันนี้เนี่ยดอกเตอร์ชัยณรงค์เศรษฐเชื้ออาจารย์ภาควิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาของ คณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์มหาสารคามโพสต์ข้อความชี้แจงเรื่องนี้นะคะเรื่องที่มีคนบอกว่าที่ระบายน้ำจากแม่น้ำกก ไม่ได้เพราะแม่น้ำโขงมันหนุนก็เลยเป็นส่วนทำให้เชียงรายน้ำท่วมเนี่ยอาจารย์บอกว่า ความจริงแล้วเนี่ย มันยังมีพื้นที่ให้น้ำกกเนี่ยไหลลงไปแม่น้ำโขงได้ อาจารย์บอกว่าน้ำกกที่ท่วมเมืองเชียงรายยังไกลจากแม่น้ำโขงมาก นะคะ แต่ปัญหาก็คือว่าที่ระบายไม่ได้ระบายไม่ทันเนี่ยเนื่องจาก แม่น้ำกกช่วงที่ไหลผ่านเชียงรายเนี่ย มีการสร้างฝายแม่กก กั้นแม่น้ำบริเวณบ้านป่ายางมนกับบ้านเมืองงิมนะคะ อาจารย์บอกว่าแม้จะเรียกว่าฝายแต่จริงๆแล้วมันก็เหมือนเขื่อนเพราะสร้างด้วยคอนกรีตมีขนาดใหญ่ คล้ายๆกับการสร้างเขื่อนปากมูลนะคะ แล้วก็มีประตูระบายน้ำสิบประตูซึ่งถือว่าใหญ่ อาจารย์บอกว่าถ้าใครเคยนั่งเครื่องบินไปลงสนามบินแม่ฟ้าหลวงมองลงมาจะเห็นแม่น้ำกกที่ไหลผ่านเมืองเชียงรายค่อนข้างกว้าง นั่นเป็นเพราะว่าผลจากการสร้างฝาย แห่งนี้ที่มีการขวางการไหลของน้ำเอาไว้ เมื่อมวลน้ำทางตอนเหนือในรัฐฉานไหลลงมาถึงแถวนี้เนี่ยน้ำก็จะระบายลงน้ำกกทางตอนล่างและไหลลงแม่น้ำโขงได้น้อยลง อาจารย์บอกว่าต่อให้เปิดบานประตูระบายน้ำทั้งหมดสิบบาน แต่ช่องทางน้ำไหลเนี่ยมันทำได้น้อยกว่าการไหลตามธรรมชาติมาก ก็เลยทำให้น้ำท่วมสองฝั่งแม่น้ำกกทางตอนบนของฝายรวมถึงเมืองเชียงรายด้วย ดังนั้นอาจารย์บอกว่าอย่าไปโยนบาปให้แม่น้ำโขง แต่ต้องดูว่า ปัญหาของลุ่มน้ำกกเนี่ย มันมีและต้องบริหารจัดการ อย่างไรในอนาคตเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้อีกนะคะ อย่างเช่น แม่น้ำกกตั้งแต่ท่าตอนลงมาเนี่ยมีโทรมาตรหรือว่าตัววัดน้ำระดับน้ำกี่ตัวแต่ละตัวทำงานหรือเปล่า แล้วทำไมจึงไม่มีการแจ้งเตือนไปที่เมืองเชียงราย เพราะว่าตอนน้ำกกมาถึงท่าตอนเนี่ยกว่าจะไปถึงเชียงรายมันใช้เวลาอยู่พอสมควรนะคะ นานพอที่จะอพยพคนทันคนย้ายสิ่งของทันเคลื่อนย้ายยานพาหนะได้ทันเวลา แต่ทำไมถึงไม่มีการเตือนให้ทันนะคะ อันนี้อาจารย์ก็ตั้งคำถามทิ้งไว้ ซึ่ง ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย สิ่งที่เกิดที่เชียงรายเนี่ยถ้าเราพอจะสรุปได้ในขณะนี้เนี่ยมันจะมีสาม จังหวะด้วยกันนะจังหวะแรกก็คือเฉพาะหน้าที่อยู่ตอนนี้คนที่ติดอยู่ตามหลังคาตามบ้านเรือนตามอะไรเนี่ย จะเอายังไงนะจะเข้าไปใช้วิธีการอะไรในการช่วยซึ่งขณะนี้เราก็เห็นความร่วมมือของทุกคนนะทั้งเอกชนอาสาสมัครรัฐบาลหน่วยงานลงไปหมด อันที่สองคือ หลังจาก น้ำลดแล้วเนี่ยเราจะเยียวยาความเสียหาย ของประชาชนยังไงเพราะว่า หนักมากมันเป็นการท่วมพื้นที่เศรษฐกิจแล้วยังไม่นับรวมวันนี้มีรายงานดินถล่มบนภูเขาแถวผาฮีแถวอะไรเยอะแล้วก็มีรายงานผู้เสียชีวิตด้วยอันนั้นอีกยังยังไม่ได้พูดถึงนะ อันนั้นคืออันที่สองอันที่สามก็คือว่า แล้ว ใน การจัดการกับ ภัยพิบัติแบบนี้ในอนาคตเนี่ยเราจะทำยังไง ทั้งระบบเตือนภัย ทั้ง การเข้าไปช่วยเหลือผู้คนนะฮะแล้วที่สำคัญก็คือว่าต้นตอของปัญหาเนี่ย ป่าที่ถูกตัดนะ ทั้งฝั่งไทยทั้งฝั่งเมียนมามันทำให้น้ำมันมา แบบโดยไม่มีอะไรขวางกั้นเลยเนี่ยเราจะเอายังไง ทั้งหมดที่มันกลายเป็นป่าข้าวโพดเป็นพืชเชิงเดี่ยวเนี่ย เราจะเอายังไงนี่คือระยะยาวแล้วไม่ได้ยาวมากด้วยนะเพราะว่า ไม่รู้มันสายเกินไปหรือยังที่เราจะกลับไป ไปดูต้นตอปัญหาแล้วเริ่มแก้มันนะเพราะว่าอะไร เพราะว่าในวันนี้เนี่ย ประเทศไทยถูก ยกถูกแขวนให้เป็นหนึ่งในประเทศ หนึ่งในสิบประเทศที่มีผลกระทบหรือจะได้รับผลกระทบจากสภาวะโลกร้อนมากที่สุดในโลกนะฮะ เป็นรายงานจาก ยู เอ็น ดี พี นะหน่วยงานของ ยู เอ็น เตือนว่า ไทยเป็นหนึ่งในสิบประเทศที่จะได้รับผลกระทบร้ายแรงที่สุดจากภาวะโลกรวน ยู เอ็น ดี พี โพสต์ Facebook ในวันนี้นะคะ แล้วก็ระบุด้วยว่า คนที่จะได้รับผลกระทบ หนักที่สุดจะเป็น เกษตรกร เพราะว่าพื้นที่ที่มันเกิดส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ที่คนทำการเกษตรนะคะ กรุงเทพเนี่ย ก็จะต้องปกป้องกันสุดฤทธิ์นะคะน้ำท่วมมา อยุธยา ก็กักให้อะไรเงี้ยใช่ไหมเพราะเราถือว่ากรุงเทพเป็นเมืองหลวงต้องทำทุกทางนะแต่ว่า ชาวบ้านที่ทำเกษตรเนี่ยคือ คนไม่ค่อยได้ยินเสียง ยู เอ็น ดี พี บอกนะคะว่า อาชีพ ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดของไทยคือเกษตรกรซึ่งมีอยู่ประมาณสิบสองล้านคนหรือร้อยละสามสิบสามของประชากรทั้งประเทศ นั่นแปลว่าอะไรแปลว่า เราจะ ทิ้ง คนที่เราบอกว่าเป็นกระดูกสันหลังของประเทศ ไว้ หรือไม่นะคะถ้าไม่ทิ้งเนี่ยเราต้อง กลับไปแก้ที่ต้นตอของปัญหา ซึ่งก็ ยากแต่ว่า ไม่มีทางเลือกต้องทำนะคะ นี่อีก ภาพหนึ่งนะคะเป็นอีกส่วนของความเสียหายจากเหตุการณ์น้ำเซาะแล้วก็ดินถล่มหนัก ทางฝั่งเมียนมา ประชาชนที่นี่บอกค่ะว่าฝนตกหนักแล้วก็นานหลายวันส่งผลให้น้ำท่วมและดินถล่มอย่างหนักแล้วก็หลายคนบอกว่าไม่เคยเจอกับฝนที่หนักแล้วก็น้ำที่แรงแบบนี้มาก่อน อีกจุดหนึ่งนะคะที่ ระบุว่ามีความเสี่ยงต่อน้ำท่วมแล้วก็รอบๆท่วมไปแล้ว แล้วเป็นจุดที่สำคัญที่สุดของประเทศก็คือเนปิดอร์ซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองหลวงเมียนมา เมื่อคืนที่ผ่านมาทางเพจ No Shan State ก็เผยแพร่ภาพเขื่อนเก็บน้ำทับกุง ซึ่งอยู่ตอนบนของเมืองเนปิดอร์ซึ่งกำลังแตกนะคะอีกภาพเป็นเขื่อนปองลองซึ่งกำลังจะแตกเช่นเดียวกันโดยระบุว่าถ้าเกิดเขื่อนแตก หรือถ้าไม่แตกเนี่ยน้ำล้นออกมาทั้งหมดจะไหลไปที่เนปิดอร์นะคะ ภาพในเมืองหลวงเนี่ยไม่มีออกมาแต่เรามีภาพบางส่วนรอบๆเมืองหลวง จุดที่เราเห็นไม่ห่างมากนักจากจุดที่เป็นที่ทำการรัฐบาลนะคะไม่เกินสามสิบกิโลเมตรเป็นหมู่บ้าน ใน เมืองที่ชื่อ เปียนมานานะคะเปียนมานานี่ เอ่อก็อยู่พื้นที่รอบนอกของเนปิดอร์เป็นส่วนหนึ่งของเอ่อ เนปิดอร์ เขาเรียกเป็น เป็นรัฐนะฮะเป็นแคว้น ซึ่งจากภาพเนี่ย เอ เอฟ พี ได้ถ่ายมาแล้วก็บอกว่าประชาชนต้องอพยพออกจากบ้านเรือนอย่างทุลักทุเลท่ามกลางระดับน้ำที่สูงขึ้นเรื่อยๆอีกภาพหนึ่งก็มิดหัวเลยนะคะเป็นคนที่ ตัดสินใจ อพยพสัตว์เลี้ยงออกมาด้วย แม้ว่า จะเสี่ยง ต่อการต้องสูญเสียสัตว์เลี้ยงในระหว่างทางเพราะปล่อยไว้เนี่ยก็ไม่น่าจะรอดนะคะออกมาเนี่ยน้ำท่วมศีรษะหรือเกือบจะมิดศีรษะอย่างที่เห็น ทีนี้ถามว่าไอ้มวลน้ำทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ย เอาเฉพาะจากรัฐฉานใต้แล้วกันนะคะ กว่า ร้อยละเก้าสิบเนี่ยมันจะลงสู่ลำน้ำต่างๆในประเทศ ก่อนจะไหลลงแม่น้ำสารวินนะฮะ รัฐฉานใต้บอกอีกครั้งก็คือว่ามันจะมีบางส่วนที่ มีจุดที่ติดกับประเทศไทยก็คืออย่างท่าขี้เหล็กเนี่ยท่าขี้เหล็กอยู่ในรัฐฉานใต้นะคะ ทีนี้รัฐฉานใต้น้ำท่วมหนักท่วมเยอะ ย้อนอีกครั้งว่าน้ำมันจะไปไหน ร้อยละเก้าสิบของน้ำที่รัฐฉานใต้เนี่ย จะลงสู่ลำน้ำ ต่างๆทั้งเล็กทั้งใหญ่นะคะ ในประเทศก่อนที่จะไหลลงแม่น้ำสารวิน แม่น้ำสารวินเนี่ยเป็นแม่น้ำที่ ไหลผ่านกลางรัฐฉาน แล้วก็ลงมาสู่รัฐกะยาแล้วก็รัฐกะเหรี่ยง ช่วงที่ลงเข้ารัฐกะเหรี่ยงเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่ กั้นพรมแดนระหว่างไทยกับเมียนมาที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน แถวแถวแม่สามแลบอะ ใครเคยล่องเรือที่สารวินเนี่ยจะรู้ แต่ก่อนเนี่ยพี่นาไปทำข่าวที่มนปลอซึ่งเป็นที่ตั้งของเอ่อกองบัญชาการ เค เอ็น ยู ซึ่งอยู่ริมแม่น้ำเมย ทางฝั่ง จังหวัด ตากเนี่ย เวลาจะไปเนี่ยเราต้องไปเริ่มต้นที่แม่สามแลบ แล้วก็ลงเรือ ล่องแม่น้ำสารวิน ซึ่งใหญ่โตมากแม่น้ำสารวินเนี่ย เพื่อที่จะเข้ามาสู่แม่น้ำเมย เนี่ยก็คือเส้นทางที่ที่ที่บอกเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือแม่น้ำสารวินเนี่ยมันจะกั้นพรมแดนระหว่างไทยกับพม่าที่แม่ฮ่องสอนจากนั้นมันจะไหลลงมาบรรจบกับแม่น้ำเมยแม่น้ำเมยเนี่ยจะมีความเล็กกว่า แล้วช่วงที่มันตัดกันเนี่ยเราจะเห็นสีต่างชัดเจนมากเพราะสารวินเนี่ยมันมันเป็นแม่น้ำที่ใหญ่มันจะมีการกัดเซาะของพวกดินพวกอะไรแล้วก็ มีการลงมาของเอ่อลำน้ำสาขาย่อยเยอะ มันก็จะมีสีขุ่นนะ พอออกจากสารวินแล้วมาออกแม่น้ำเมยเนี่ยลักษณะของแม่น้ำเนี่ยมันจะสงบลงมันจะเล็กลงแล้วน้ำมันจะใสขึ้นอันนี้จำได้ จากการเดินทางแต่ก่อนไปบ่อยแถวสารวินกับแม่น้ำเมย มันจะมาลงแม่น้ำเมยก่อนจะวกกลับประเทศเมียนมาแล้วก็ลงสู่มหาสมุทรอินเดียที่อ่าวมอตมะรัฐมอนต่อไป แปลว่าอะไร แปลว่าน้ำส่วนใหญ่ที่รัฐฉานใต้เนี่ย หรือน้ำ จำนวนมากเนี่ย มันจะไม่มาที่ประเทศไทย มันจะไป นู่น ออกมหาสมุทรอินเดีย ที่อ่าวมอตมะที่รัฐมอนนะคะ แต่ว่า มวลน้ำ อีกจำนวนหนึ่งเนี่ยมันจะมา มันจะเป็นมวลน้ำจากแม่น้ำกก แม่น้ำกกเนี่ยมีต้นกำเนิดในรัฐฉานของประเทศเมียนมาเช่นเดียวกัน ไหลเข้าไทยที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ซึ่ง เมื่อวานนี้อาจารย์เสรีสุภราทิตซึ่งอาจารย์เป็นคณะกรรมการระหว่างประเทศ เอ่อเป็นคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศหรือว่า ไอ พี ซี ซี ซึ่งเป็นที่รวมของนักวิชาการและนักวิจัยทางด้านการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศทั่วโลกแล้วก็ทำรายงานส่งขอบ เอ่อเป็นระยะระยะเนี่ยอาจารย์ให้สัมภาษณ์กับไทย พี บี เอส นะคะบอกว่า มวลน้ำที่คาดการณ์ว่าค้างอยู่ในเมียนมาเนี่ยมีประมาณเจ็ดร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร ครึ่งหนึ่งเนี่ยหรือประมาณอันนี้ ไม่ไม่เฉพาะจากรัฐฉานใต้นะแต่ว่าทั้งหมด ครึ่งหนึ่งหรือประมาณสามร้อยห้าสิบล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ยจะไหลเข้ามาไทยผ่านแม่น้ำกกของจังหวัดเชียงราย ซึ่งถ้าเกิดมารวมกับมวลมวลน้ำในไทยขณะนี้คาดว่าเราอาจต้องใช้เวลาประมาณสิบวันจึงจะระบายได้หมดนะคะ แม่น้ำกกอย่างที่บอกเนี่ยก็มีต้นกำเนิดในรัฐฉานของเมียนมาไหลเข้าไทยที่ ตำบลท่าตอน อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ จากนั้นก็จะไหลผ่านเชียงรายแล้วก็เป็นลงแม่น้ำโขงที่บ้านศพกกอำเภอเชียงแสน มีความยาวรวมทั้งหมดประมาณสองร้อยแปดสิบห้ากิโลเมตรนะคะส่วนที่ไหลผ่านเขตจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็เชียงรายเนี่ยมีประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้ากิโลเมตร